back to my channel finance your freedom I'm Mike สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมไมค์นะครับแล้วก็ยินดีเข้ากับช่องผม finance your freedom so today we're just gonna learn seven words that are used in the bank okay, วันนี้นะครับอยากจะสอน7จ็ดคำที่ใช้ในธนาคารบ่อยๆนะครับ um, ก่อนที่จะเริ่มนะครับถ้าตามไมค์ um, จะสอนตลอดว่าถ้าอยากพูดชัดเป๊ะเหมือนฝรั่งนะฮะมี2จุดที่ต้ององอกเสียงนะครับที่ต้องเน้น จุดแรกคือเสียงตัวสะกดภาษาอังกฤษเรียกว่า ending sounds โอเคจุดที่2คือเสียงควบกลัำภาษาอังกฤษเรียกว่า consonant clusters หรือว่าผมย่อเป็น clusters นะครับก็เริ่มกันได้เลยโอเคคำแรกนะครับฝากเงินโอเคคือ deposit deposit โอเคถ้าอยากเป๊ะน,นะครับตรงตัว s ต้องเป็นจริงออกเสียงเป็นตัว z นะครับตัว z โอเคก็ เรียกว่าเสียงกล้องนะครับคือต้องฮัมเสียงในลำคอโอเค so deposit ใช้ในประโยคนะครับ I wanna make a deposit <Okay. S 1> เร็วไปใช่ไหมโ okay. อเคเพราะว่านะครับภาษาอังกฤษจะมีการเชื่อมคำเยอะนะโดยเฉพาะเจ้าของภาษา,าเวลาอยากพูดเร็วๆนะครับมันต้องเชื่อมคำเยอะๆ mm. ก็คือตรงนี้ want to want to กลายเป็น wanna โอเค I wanna ก็เชื่ออีกจุดนะครับ make a ก็เชื่อเหมือนกันกลายเป็น make a I want to make a deposit okay I want to make a deposit alright good number two withdrawal โ okay. อเคนี่ออกเสียงยากมากครับแปลว่าถอนเงินโอเคลองดูนี่แหละครับที่พูดเมื่อกี้2จุดนะครับพยางค์แรกนะครับ with อันนี้มี th เราก็ต้องแลบลิ้นออกมานะครับ l i n นต้องเลยฟันออกมาแล้วก็เป่าลมออก with โ okay. อเคพยางค์ที่สองนะครับเป็น dr ตรงนี้เราเราจะข้ามตัว r ไปไม่ได้นะครับเราต้องออกเสียงตัว r ไปด้วยนะครับเป็น dr dr ไม่ใช่ d a นะครับ dr แล้วก็ตรงสุดท้ายนะครับเมื่อไรในภาษาอังกฤษที่มีตัว l ลงท้ายเราต้องเอาฟันเนี่ยแตะลิ้นข้างบน o o Okay. ทั้งหมดด้วยกัน withdrawal withdrawal โ okay. อเคอยากถามนะครับอยากบอกว่าอยากถอนเงินพูดเป็น I wanna make a withdrawal โอเคช้าชนะครับ I want to make a withdrawal โอเคแต่ไม่มีใครพูดกันอย่างนี้นะครับชีวิตจริงพูดเป็น I wanna make a withdrawal โอเค good number 3 can't afford to อันนี้3กับ4ด้วยกันนะครับ um, เปิดและปิดบัญชีโอเค so เปิดนะครับ uh, open โอเคตัวตัว p นะครที่จริงไม่เป็นพอพานเป็นปอปลานะครไม่มีไม่มีลมออกมาจากปาก open แล้วก็สำหรับคำว่าปิดนะครับ close โอเคตรงนี้มีเสียงควบกล้ม cl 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 โอเค แล้วก็ตรงทางนะครับเสียง s ที่จริงออกเสียงเป็นตัว z นะครับเป็นเสียงห um ัมเสียงกองอีกแล้วนะครับ um, it's a voiced sound ภาษาอังกฤษเสียงกองเรียกว่า voiced โอ okay, เค so here อยากเปิดบัญชี I wanna open an account โอเค I wanna open an account โอเคแล้วก็อยากปิดบัญชีนะครับ I wanna close my account อยากปิดบัญชีโอเค I wanna close my account Right. สำหรับบัญชีต่างๆนะครับมี2แบบนะครับมีบัญชี Checking แล้วก็เซฟิงที่เป็นเงินเก็บนะครับผมสังเกตตอนมาไทยเนี่ยที่จริงมันใช้ได้ทั้ง2เป็นอันเดียวกันเช็คกิ้งกับเซฟิงเป็นอันเดียวกัน,กน,น,กนแต่ถ้าไปต่างประเทศนะครับเช็คกิ้งเนี่ยมันจะเป็นบัญชีที่ค่าใช้ใจ่ายของชีวิตประจำวัน โอเคแต่ savings นะครับอันนี้เป็นเงินเก็บธรรมดาเป็นเงินที่เราไม่ใช้นะครับจะไม่มีค่าใช้ใจ่ายอะไรมากมายนะครับแต่มันเป็นเงินสำรองเงินเก็บที่เก็บไว้สำหรับมีกรมีรไรฉุกเฉินนะฮะ so so um, first one โอเคสมมุิอยากเปิดบัญชี checking โอเค okay. I wanna open a checking account โอเค I wanna open a checking account แล้วอยากเปิดบัญชีเงินเก็บน,นะครบ I want to open a savings account. โอเคการออกเสียงเงินเก็บนะครับคือ saving. โอเคเวอร์ <laughs> okay, <word S 2> <laughs> ไปรู้แล้วโอเคแต่ตรงนี้นะครับต้องเน้นตัว v. โอเคเอา fun เอาเอา fun มาแตะลิ้นฝีปากล่างนะครับเหมือนออกเสียง for fun. โอเคแต่ทีนี้เราห้่เสียงออกนะครับเป็น v o r e n Okay v v v. v. นะ ไม่ใช่วอลแวนนะครับอย่าห่อปากแบบนี้วิ o ่งไม่ใช่นะครับไม,ไม่ได้วิ่งนะครับมันต้องเป็นวิ่งโอเ okay? ค savings I want to open a savings account โอเคแล้วสังเกตรตรงสุดท้ายมีเสียง S ด้วย savings โ okay? อเค good number six transfer transfer คือโอนเงินนะครับอันนี้ออกเสียงยากเหมือนกันนะครับเพราะมี พยางค์แรกมีเสียงควบกล้ำตรง tr tr นั่นเองนะครับแล้วก็มี s ตรงท้ายก็ต้องเป็น trans trans โอเคแล้วก็ for transfer โ okay. คนี้จะเน้นพยางค์แรกนะครับไม่ได้ transfer อันนี้ Thailand only นะครับเป็น transfer โอเคเน้นพยางค์แรกอยากโอนเงินเข้าโอ,โอนเงินออกนะครับ I want to make a transfer โอเคแล้วก็บอกว่าจากบัญชีไหนเข้าบัญชีไหนนะครับ สมมติอยากจะโอนเงินจากเงินเก็บ savings เข้าเงินเข้า checking นะก็ I want to make a transfer from จาก my savings account to by my checking account I want to make a transfer from my savings to my checking โอเคหรือว่าอยากจะโอนเงินจากบัญชีของเราไปบัญชีคนอื่นนะครับ I want to make a transfer to another account โอเคนัมเบอร์เซเว่นล่าสต์เวิร์ดคำสุดท้ายนะครับบาลานซ์โอเคคำนี้แปลว่ายอดเงินนะฮะก็สังเกตตรงตรงสุดท้ายนะครับมีซีมีอี e ด้วยกันเมื่อไหร่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ c e จอกเสียงเป็นตัว s, s, s แบบนี้นะครับเป็นเสียงแท๊กนะครับก็พูดถูกต้องเป็นบาลานซ์โอเคถ้าไปคุยกับฝรั่งนะครับบาลานซ์ฝรั่งไม่เข้าใจโอเค Bumphood balance. Okay. Yeah, do I wanna check my balance. Tamira. What is my balance? What's my balance? Okay. What's my balance? So that's it for today guys. If you like the content, please hit like and subscribe. It really helps me get my content to help out more people. Okay? Some ถ้าชอบเนื้อ,อาหานะครับขอกดไลค์ like, กดแชร์ด้วยนะครับช่วยผมช่วยคนอื่นไปด้วย So uh, for today guys that's it until next time peace